สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำคีย์บอร์ดรุ่นใหม่จาก Redragon นะครับ จะเป็นรุ่น K635 Pro ชื่อรุ่นจะเป็น MAGIC-WAND Mini Pro นะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็จะเป็น เรื่องขนาดกระทัดรัดนะครับ 65% แต่ว่าให้ ปุ่มมาโครด้านบนมาด้วยที่เห็นเป็น G1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ มี ตัววิวนะครับ ไว้ปรับเสียงแล้วก็ไฟ RGB ได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มมัลติมีเดียมาให้ ก็เป็นตัวที่ใช้ทำงานก็ดีครับ เล่นเกมก็โอเคครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ ฟังก์ชัน 2 ระบบนะครับ จะมีฟังก์ชัน 1 และฟังก์ชัน 2 ถ้ารุ่นทั่วไปเนี่ยจะมีแค่ฟังก์ชันตัวเดียวนะครับ ก็ข้อดีคือตัวนี้มันจะยัดฟังก์ชันลูกเล่นมาให้หลากหลายกว่าตัวปกตินะฮะ การใช้งานนะฟังก์ชัน 1 สังเกตดูว่ามันจะไม่มีกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ตัวฟังก์ชัน 1 เนี่ยให้ใช้คู่กับปุ่มที่พิมพ์แทรกตรงกลางระหว่างบรรทัดนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดตัวนี้ก็จะเป็น โหมด Bluetooth 1 Bluetooth 2 Bluetooth 3 Bluetooth แล้วก็โหมด Wireless แล้วก็ USB อันนี้คือใช้สำหรับเลือก โหมดการเชื่อมต่อนะครับ ส่วน การพิมพ์ F1 F12 ก็ใช้เป็นฟังก์ชัน 1 เหมือนกัน บวกกับเลข 1 2 3 ก็คือตามเลขเลย อย่างเช่นต้องการกด 1 ปุ่ม F1 ให้กด ฟังก์ชัน 1 และเลข 1 นะครับ ก็จะกลายเป็นฟังก์ชัน 1 แล้วก็ ปุ่มพวกฟังก์ชันพิเศษอย่างเช่น Print Screen Insert Home End นะครับ ก็ให้กดฟังก์ชันแล้วก็ตามที่พิมพ์ไว้ตรงนี้ได้เลย ส่วนปุ่ม delete เนี่ยจะแยกมาให้ตรงนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะอันนี้จะเป็นไซส์ 65% ก็แยกมาอิสระ 1 ปุ่มนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะดีกว่า 60% หนึ่งตรงที่มันจะได้ปุ่มเปลี่ยนภาษาไทยด้านขวาตรงนี้เลย ถ้าเป็น 65% เนี่ยจะไม่มีแถวนี้นะครับ เวลาจะเปลี่ยนภาษาเนี่ยเราต้องกดฟังก์ชัน ESC จะค่อนข้างยาก ตัวนี้ถ้าเกิดใครที่คิดว่าต้องการพิมพ์งานเปลี่ยนภาษาบ่อยเนี่ย ตัวนี้โหน่าจะดีกว่า 60% นะครับ แล้วก็ปุ่ม Page Up Page Down อยู่ด้านขวา ปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาก็เรียกว่าครบหมดนะครับ ส่วนการใช้งานฟังก์ชัน 2 นะครับ ก็จะให้ดูจากคีย์ที่มีล้อมกรอบสี่เหลี่ยมไว้นะครับ อย่างเช่นต้องการปรับเอฟเฟกต์ของไฟนะครับ ให้ไฟ ไหลช้าลงเนี่ยก็ให้กดฟังก์ชันแล้วก็มาด้านซ้ายนะครับ อันนี้จะทำให้มันช้าลง ก็จังหวะการกระพริบของไฟเนี่ยก็จะช้าครับ แล้วเดี๋ยวเราเลื่อนไปกดฟังก์ชันแล้วไปปุ่มด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นเพิ่มความเร็วของเอฟเฟกต์ครับ ไฟก็จะเปลี่ยนเร็วขึ้นนะครับ หรือถ้าเกิดต้องการ ใช้ปุ่มฟังก์ชันลัดอย่างเช่นฟังก์ชันแล้วก็เลข 9 ที่เป็นรูปบ้านเนี่ยอันนี้คือจะเป็นปุ่ม Home นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปที่หน้าเบราว์เซอร์หน้า Home ของเรา ก็สมมติว่าต้องการ search เข้าเว็บอะไรก็กดฟังก์ชันเลข 9 ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าหลักหน้าแรกมาให้เลย ส่วน F10 ก็จะเป็นปุ่ม Search นะครับ F11 จะเป็นเครื่องคิดเลข แล้วก็ F12 จะเป็นเปิดโปรแกรมอีเมลนะครับ แต่ปุ่มที่จะใช้บ่อยก็คิดว่าจะเป็นปุ่มตัวปรับโหมดไฟนะครับ ฟังก์ชันแล้วก็ ตัว backspace นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ปรับได้ประมาณ 10 กว่าเกือบ 20 โหมดนะครับ ก็ ลองเล่นดูนะครับ ถ้าไม่ปรับในนี้สามารถปรับในซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ แต่ไฮไลท์จริงๆของรุ่นนี้ก็จะเป็นการใช้ ปุ่มมาโครนะครับ ที่อยู่ด้านบนตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยสามารถไปดูท้ายคลิปได้จะมีการบอกวิธีการใช้ ประโยชน์จากปุ่มมาโครโดยละเอียดนะครับ สมมุติว่าเราต้องการใช้ ปุ่ม มาโครเพื่อจำ อะไรที่มันยาวๆอย่างเช่นอาจจะเป็นชื่ออีเมลเราเงี้ยสมมุตินะครับ ก็ ให้กด ฟังก์ชัน 2 นะครับ แล้วก็เลือกโหมดก่อน ก็คือ ปุ่ม G 1 2 3 4 เนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ปุ่มนะครับ แล้วก็คูณเข้าไปอีกโหมด 4 โหมดการใช้งาน ก็คือเรียกว่าเราตั้งได้ทั้งหมด 16 ปุ่มนะครับ สมมติว่าเราต้องการตั้งปุ่ม ในโหมด 1 ก่อน ให้กดฟังก์ชัน 2 นะครับ เลข 2 ฟังก์ชัน 2 ตัวนี้ แล้วก็ เลือกโหมด 1 ตัวนี้นะครับ พอกดปุ๊บเนี่ยสังเกตดูไฟมันจะ เปลี่ยนเป็นขึ้นสว่างที่เลข 1 นะครับ อันนี้หมายถึงว่า เปิดโหมดมาว่าเราต้องการตั้ง มาโครที่ปุ่ม G1 นะครับ ก็หลังจากเราเลือกโหมด มาโครมาที่โหมด 1 แล้วเนี่ย พอไฟติดที่โหมด 1 แล้วเนี่ย เราต้องการตั้ง G1 เนี่ยก็กด Record ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกปุ่มที่ต้องการจะบันทึก อย่างเช่นต้องการ G1 แล้วก็พิมพ์อีเมล พิมพ์อะไรไปยาวๆ พอเสร็จแล้วก็กดอีกครั้งหนึ่ง มันจะหยุดกระพริบนะ อันนี้คือเซฟไว้แล้วเรียบร้อย ถ้าต้องการใช้งานก็ให้ออกจากโหมดตัวนี้ก่อนนะครับ หลังจากนี้พอเราต้องการใช้เรียกคำสั่งที่บันทึกไว้เนี่ย ถ้ามันอยู่โหมด 1 แล้วเนี่ย กด G1 ได้เลย มันก็จะพิมพ์อีเมลที่เราบันทึกไว้ หรืออะไรก็ได้ที่ยาวๆที่เราเซฟไว้นะครับ ถ้าต้องการบันทึกปุ่มอื่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวผมลอง ตั้งให้นะครับ แล้วก็เลือก G2 นะครับ อาจจะเป็นตั้งไว้เป็น Ctrl C อย่างเงี้ยเป็น Copy นะครับ แล้วก็กดบันทึกนะครับ G3 อาจจะเป็น Ctrl V เป็น Paste ครับ หรือจะอะไรที่มันซับซ้อนกว่านี้ก็ได้นะครับ G4 อาจจะเป็นA 3 ตัว แต่ถ้าเกิดเราพิมพ์ผิดเนี่ยก็ต้องการจะลบคำสั่งที่ G4 ให้กด G4 นะครับ แล้วไม่ต้องพิมพ์อะไรเลย กดซ้ำอีกรอบ มันจะเป็นการเคลียร์นะครับ ก็คือกลายเป็น ลบคำสั่งที่เคยเซฟไว้ในปุ่ม G4 ออก จากนั้นเราสามารถตั้ง แบบนี้นะครับ 4 ปุ่มเนี้ย ในโหมดฟังก์ชันในโหมดมาโครอื่นได้เลยนะครับ อย่างเช่นต้องการไปโหมด 2 ต่อก็กดฟังก์ชัน 2 นะครับ แล้วก็ มาที่เลข 2 สังเกตดูไฟนะ มันจะย้ายจากเลข 1 มาเลข 2 นะครับ อันนี้คือมาที่โหมดมาโคร 2 แล้ว จากนั้นให้ เลือกปุ่มมาโครที่ต้องการนะครับ อย่างเช่นต้องการ G1 ก็กด G1 แล้วก็กด save เราจะตั้งไม่ต้องเรียงกันนะจะตั้งแค่ G1 G4 G3 อะไรเงี้ยเราเลือกได้เลยนะครับ ไม่ต้องเรียงกันก็ได้ การใช้งานคร่าวๆนะครับ ส่วนประโยชน์การใช้งานที่ประยุกต์ใช้จริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะแนะนำท้ายคลิปให้ทีนะครับ แล้วก็นอกจากปุ่มมาโครข้างบนแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ปุ่ม มัลติมีเดียนะครับ อันนี้ในการ play pause นะจะเป็นเพลงหรือวิดีโอก็ได้สำหรับคนที่ชอบฟังเพลงนะครับ ก็กด play pause ตัวนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไป track ถัดไปก็ด้านนี้นะครับ อันนี้ไปเพลงย้อนหลังกับแล้วก็ถ้าเป็นพวกวิดีโอก็อันนี้ stop นะครับ ส่วนปุ่มที่เห็นเป็นรูปสัญลักษณ์ ลำโพงกับไฟเนี่ยจะใช้คู่กับตัวลูกกลิ้งนะครับ สมมติว่าถ้าต้องการปรับเสียงเนี่ยโหมดปกติเนี่ยจะเป็นปรับเสียงอยู่แล้ว ปรับเสียงขึ้นลงของคอมพิวเตอร์นะครับ แต่ถ้าเกิดเรากดปุ่มนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าที่นะครับของลูกกลิ้งให้กลายเป็น ปรับโหมดไฟ RGB นะครับ ถ้าเราเลื่อนลงมาเนี่ยมันก็จะลดความสว่างของ RGB ลง ส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ใช้คู่กับฟังก์ชัน2นะครับ ก็จะเป็นโหมดบันทึกไฟ RGB แบบ custom เองนะครับ ก็กดฟังก์ชันแล้วก็ backspace นะครับ ตัวนี้ default จากโรงงานเนี่ยจะตั้งมา 4 ปุ่มนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวา 2 ด้านนะครับ ก็กดล้างกดฟังก์ชัน 2 แล้วก็ backspace อีกรอบนึงนะครับ อันนี้ก็คือเราจะตั้งเองได้แล้วต้องการตั้งปุ่มไหนให้กดที่ตัวนั้นนะครับ 1 ครั้งก็จะเปลี่ยนไป 1 สีนะครับ อย่างเช่นต้องการ ที่ตัว Q สีแดงนะครับ ก็กด Q 1 ครั้ง ถ้ากดซ้ำก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยนะครับ มี 7 สีนะครับ แล้วก็กดซ้ำอีกครั้งจะเป็นการปิดนะครับ แล้วเริ่มใหม่ที่สีแดงอีกรอบประมาณนี้ ว่าต้องการตั้งเป็นสี สลับกันแล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าเราชอบอย่างนี้แล้วเราโอเคแล้วกด save นะครับ กดฟังก์ชันแล้วก็ backspace ฟังก์ชัน2 backspace อีกรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะบันทึกเป็นตามที่เรา custom ไว้เองนะครับ แต่เกิดเรารู้สึกว่ามันตั้งอย่างนี้ยากไปก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์ปรับเป็นแบบคลิกทีละตัวได้เลยเหมือนกันนะครับ ข้อดีของการที่มีปุ่มมาโครแบบแยกที่เป็นแบบ G1 2 3 4 เนี่ยก็คือ ถ้าเป็นรุ่นทั่วไป เกี่ยวกับ gaming เนี่ยต้องตั้งมาโครนะครับไปทับกับปุ่มที่เราใช้งาน อาจจะเป็นแบบปุ่มที่ใช้งานน้อย อาจจะตั้งเป็น ปุ่ม backslash อะไรเงี้ยแต่คือท่านเนี้ยเราต้องการ ตั้งมาโครเนี่ยก็คือ ตั้งมาได้ 4 ตัวนะครับ แล้วก็คูณกับ โหมดมาโครนะอีก 4 โหมดนะครับ ก็คือเราตั้งได้ถึง 16 โหมดเลยนะครับ สมมติว่าตั้งโหมดแรกนะครับ อาจจะใช้สำหรับนอกจากเล่นเกมเนี่ยอาจจะใช้กับทำงานอย่างเช่น Excel แล้วก็ตั้งเป็น G1 แทรกรูปภาพนะครับ G2 แทรกตาราง Pivot G3 แทรก Text Box อะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งตามการใช้งานได้เลยนะครับ โหมด 2 ก็จะเป็นใช้กับ Word หรือว่าเป็นพวก Photoshop เนี่ยแล้วก็เรียกว่านอกจากเล่นเกมเนี่ยเอามาใช้ทำงานด้วยก็ดีนะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับ รุ่นนี้เปิดมาหน้าแรกจะเป็นหน้านี้เลยนะครับ จะมีให้เลือกโปรไฟล์3โปรไฟล์นะครับ แล้วก็มีโหมดมาโครนะครับ ว่าจะตั้งมาโครแบบไหนบ้าง วิธีการใช้งานก็ให้คลิกขวานะครับ เลือก New Macro นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อมาโครที่ต้องการ ถ้าต้องการปรับไฟนะครับ ให้กดติ๊กตัว light นะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ 20 โหมดจากโรงงานนะครับ แล้วก็จะมีโหมดเลือกแบบ custom สีเองได้นะครับถ้าการปิดไฟกดอันนี้นะ off นะครับ แล้วก็โหมด Music จะเป็นโหมดพิเศษนะครับ อันนี้คือต้องใช้แบบเสียบสายเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เมื่อเปิดเพลงเนี่ยไฟจะขึ้นลงตามจังหวะของเพลงนะครับ ในโหมดนี้สามารถปรับได้ทั้งความเร็วนะครับ อย่างเช่นวิ่งเร็วไปแล้วก็ปรับความเร็ว รวมถึงความสว่างได้นะครับ ถ้าต้องการ restore เป็นค่าโรงงานให้กด restore นะครับ หรือกดปุ่มฟังก์ชัน 2 แล้วก็ ESC ค้างไว้ 5 วิที่ตัวคีย์บอร์ดก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนใครที่สนใจคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อได้จากทางออนไลน์นะครับ หรือเข้าไปเลือกซื้อได้จากตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านได้เลยนะครับ โดยผมได้ลงรายละเอียดแปะลิงก์ไว้ตรง description ด้านล่างไว้แล้วนะครับ